จะได้ไปเร็วๆจะได้กลับ
ห้าสี่สามอ่ะพี่พัท
ครับผม
ขออนุญาตถามถึงนู่นปีที่แล้วภาพที่เราถ่ายคู่เหมือนแบบขอแต่งงานสาวๆหลายคนเข้าใจผิด
อ๋อ
เออ
คืออันนั้นเป็นน้องที่สนิทกันครับแล้วก็เหมือนกับไปเรียกว่าอะไรดีอะ ไปช่วยเขาเซอร์ไพรส์ มากกว่าจริงๆน้องคนนี้รู้จักกันมาแบบ9 ปีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็ไปช่วยเขาเซอร์ไพรส์แล้วก็
เออ
คือก็ถ่ายรูปกันปกติอะเนาะแล้วก็ถ่ายไปถ่ายมาแล้วมันก็มีเหมือนพ็อปข้างหลังพอดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
พอตอนแรกก็ไม่คิดอะไรก็ถ่ายรูปกันเล่นๆครับพอสุดท้ายดูรูปน้องก็ส่งรูปมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนขอแต่งเองเลยว่ะ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเล่นๆครับไม่ได้มีอะไรฮะ
แต่ว่าคนก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่ากลายเป็นงานของเราเอง
ไม่คือผมมันไม่ได้กลัวคนเข้าใจผิดเพราะผมเขียนอยู่แล้วว่าเหมือนขอแต่งเองผมก็เลยไม่ได้อะไรไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นข่าวเลยด้วยนะ
เออ
แต่ว่าเพื่อนๆไงเข้ามาแสดงความยินดี
เออ เขามาแสดงความยินดีกันอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่คือถ้าเพื่อนผมมาทุกคนน่ะรู้ว่าผมกับเขาเป็นพี่น้องกันที่สนิทกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
ในวงการ
คนที่มาเขียนยินดีน่าจะเป็นคนอื่นที่ไม่รู้ครับ
เอออย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยมีเพื่อนๆแต่ว่าไม่มีเพื่อนๆทักเข้ามาหาเราเลยใช่ไหมไม่มีใครเข้าใจผิด
ไม่มีก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าสนิทกันมากกับกลุ่มนี้อะไรเงี้ยครับ
หรือว่าเขาแกล้งเล่นให้เพื่อนในวงการมาแสดงความยินดีอย่างเงี้ยพี่เอกกี้อิงอะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
เงี้ยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่าเขาไม่รู้
เออ
ผมว่าเขาไม่รู้
แล้วเรามีเป็นจับจองหรือยังครับ
ผมเหรอมันก็ไม่ได้มีครับก็มีแบบเหมือนคุยบ้างแต่ว่าไม่ ก็ผ่านไป
เออ
<laughs>
แล้วกับเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวคนนั้นเพื่อนเราอ่ะที่โดนขอแต่งงานเขาตลกไหมกับเรื่องนี้
ครับ เขาตลกเขาก็ส่งมาให้ผมดูเขาก็คือทุกคนก็ส่งมาในกลุ่มนั่นแหละก็ขำๆกันอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับผม
แล้วอยากมีแฟนไหมครับ
อยากแหละ เนาะ
<laughs>
ผมอยู่ในบ้านผมก็อยู่กับคนที่มีแฟนผมก็รู้สึกแบบเออมันก็ดีอ่ะ
เออ
เออ
เออในบ้านนี่เขาก็มีเวลาอ่ะพี่
ก็
เออ
แฮบอยแฮบอยยังไม่มีเลยแฮบอยไม่มีไม่มี
เออ
เขามีคุยหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีจริงหรือว่าผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าไม่มี
เออ เออ
ไม่คือทุกครั้งเลยเวลามีข่าวอะไรเงี้ยครับผมอะจริงๆบางครั้งผมรู้ทีหลังนะ
อืม
ผมมารู้จากข่าวแล้วค่อยแบบไปถามหรือไปคุยอะไรเงี้ยซะมากกว่าแต่ว่าอันเนี้ยถ้าที่ผมรู้ปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ได้มีครับอืม
อืม อืม อย่างน้องเนี่ยเขาหวานนำไปแล้วอะไรเงี้ยเราเห็นพี่ชายเรา
อืม ครับ
มาสายหวานกับแฟนอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงบ้าง
ผม
อยากมีขึ้นมาเลย
เออผมก็ไม่เคยรู้นะว่าเวลาเขามีแฟนเขาเป็นแบบนี้เพราะ ว่าปกติ ยังไงดีอะก่อนหน้านี้ก็จะไม่ได้เจอเวลาเขามีแฟนเลยไม่ได้พามาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเหมือนเขาพามาก็คืออย่างแพรวาผมอะรู้จักอยู่แล้วรู้จักมานานมากหลายปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็รู้จักใน part ของความเป็นพี่น้องในวงการอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนอย่างเขาเป็นแฟนกันก็จะเป็นอีกเรียกว่าอะไรดี เขาก็มาเป็นอีก status หนึ่ง ในความเป็นเขาสองคนอะไรเงี้ยครับเขาก็เต็มที่นะ
เออ
เขาก็หวานกันเต็มที่เลยผมก็โอเค
เออ แพรวา
<laughs> ทุกคนก็โอเค
แล้วแพรวาเข้าบ้านเรามาเป็นไงบ้างหมายความว่าเข้ากับที่บ้านเราได้ดี
ครับ ได้นะก็ คือแพรวาด้วยความที่เขาก็ยังเป็นเรียกว่าอะไรดีก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะเขาก็จะมีความแบบเล่นกับน้องได้แล้วก็กับพวกผมก็คือรู้จักกันอยู่แล้วก็จะคุยกันง่ายอะไรเงี้ยครับ
อยากเห็นทริปครอบครัวไปกันหรือยัง
ครับผม
มีทริปไปกับแพรวากันหรือยังของครอบครัวเรา
มีไปเมื่อตอนปีใหม่ไปหัวหินกันครับ
อืม
ใช่
ก็คือเที่ยวในไทยก่อนใช่ไหมครับช่วงนี้เลย
ใช่ช่วงนี้มันยังไงเราก็เดินทางไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เอาในประเทศนี่แหละง่ายๆครับ
คือปกติเห็นว่าเราจะไปต่างประเทศแล้วพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยจะจองตั๋วไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ไหม
ครับ จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกผมว่าทุกคน ก็อยากไปหมดแหละเนาะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ก็มันไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็แต่ก็พูดกันว่าอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวก็ดูว่า เอาในไทยก่อนไปได้แล้วก็ถ้าสำหรับต่างประเทศผมว่าก็ดูสถานการณ์ที่พร้อมแหละเนาะ
ครับ
อ่ะถามเรื่องบ้านนิดนึงค่ะพาร์ท
ครับ
ที่โดนขโมย
ขโมยขึ้น
ครับครับ
ตุ๊กตา
เป็นยังไงบ้างนี่นอกจากของพี่บอยแล้วส่วนของเราเองมีอะไรได้รับไหม
อ๋อไม่คือจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ว่าบ้านหลังที่ขโมยขึ้นน่ะไม่ใช่บ้านที่พวกผมนอนกันนะครับเป็นบ้าน
อืม
ที่ถัดไปอีกหลังหนึ่งแล้วก็พอดีว่าบ้านหลังเนี้ยกำลังต่อเติมเพื่อเฮียบอยเนี่ยเขาจะเอาของเล่นเหมือนย้ายไปทำห้องของเล่น แล้วทีนี้มันยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าของเล่นอ่ะบางส่วนถูกย้ายไปแล้วแล้วก็เก็บไว้ในกล่อง ทีนี้ที่โจรขึ้นอันนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับประตูบังเอิญไม่ได้ล็อกเพราะว่าเราเห็นว่ามันอยู่ในช่วงซ่อมแซมแล้วก็ไม่ได้ล็อกครับแล้วก็เป็นจังหวะที่เขามาเห็นพอดี
อืมแต่ก็โชคดีได้คืน
ได้คืนนะครับ
ครับ
จริงๆมีหวั่นไหมเพราะว่าอ่ะสมมติกลายเป็นเหมือนแบบย่านบ้านเรามันกลายไม่ปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ย
ใช่คือจริงๆอ่ะผมบ้านผมมันไม่ได้เสียดายเรื่องของหายแต่ว่ากลัวเรื่องว่า
เอาปลอดภัย
มีเออใช่แล้วเราไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกไหมหรืออะไรเงี้ยครับเพราะตอนนั้นยังจับไม่ได้ไม่รู้ว่าใครอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอจับได้ปุ๊บ ก็วางใจระดับหนึ่งว่าอ๋อเรารู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ระวังได้
แล้วเป็นไงบ้างครับที่บ้านคือต้องตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าไง
ครับ ใช่ตอนนี้ก็เลยคือจริงๆอ่ะบ้านผมอ่ะคิดจะติดกล้องวงจรปิดนานมากแล้วแล้วก็ผัดกันไม่ได้ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับพอเกิดเหตุนี้ปุ๊บก็ จริงจัง <laughs> ติดกันแบบทั่วเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างบ้านเรามีผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ย
อ่ะ
มีแบบกลัวๆหรือเตือนๆคุณแม่หรือมีอะไรมาตรการอะไรในการแบบดูแลเรื่องความปลอดภัยเพิ่มเติมไหม
จริงๆก็มีครับมีเตือนคนในบ้านเรื่องคนแปลกหน้าให้ระวังเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเตือนน้องด้วยเพราะว่าบางทีน้องชอบ เรียกว่าอะไรดีบางทีคนมากดออดน้องจะแบบ วิ่งไปหน้าบ้านไปดูอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่า
วิ่งเข้าไป ไม่ได้ดูของนะ
อย่าออกไปหน้าบ้านให้มองจากในบ้านเอาแล้วก็มาบอกคนในบ้านว่าใครมาอะไรเงี้ยครับ
เอออย่างเราแวกเดียวกันเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยมีคุยกันไหมคะว่าเอ้ยต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาหรือว่ายังไง
คุยคุยเขาก็มีเล่าเหมือนกันว่าแต่ก่อนอยู่ไม่เคยมีอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมีปุ๊บก็คือโชคดีแหละก็คือช่วยช่วยกันเตือนครับว่าเออตอนนี้มันมีแบบนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็ ช่วยกันระวังแล้วก็มีบ้านหลังนึงเขาก็เออติดกล้องวงจรปิดตามอะไรเงี้ยครับ
ก็สบายใจได้แล้วเนาะตอนนี้
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่พาที่เสิร์ชค่ะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ